มะม่วงแอปเปิลจ้าสีเหลืองทองน่ากินไหมคะ นี่ต้องขอขอบคุณพี่อิ๋วนะคะ พี่อิ๋วร้านขายผ้าอยู่บันดุง เพิ่นเอามาฝากแม่จ้ะเอามาฝากให้กินตอนเฮิมเฮิมมึงดู <laughs> สารภาพ เบิ่งจนใบแห้งเมื่อละจ้ะ เอาโชว์ก่อน บ่มีเวลาเฮ็ดคลิปจ้ะน้ำจิ้มอิหยังก็ จัดเตรียมไว้แล้ว ลืมกินจนแบบ ต้องได้มากินสุก กินสุกก็แซ่บ งามงามจ้ะพี่น้องจ้ะ งาม สวยงามมาก แซ่บ อร่อย คือแบบว่าเอามาที่พี่เพิ่นเอามาให้กินนะจ๊ะ จะพอดีกินกับ น้ำปลาหวาน น้ำอะไรนะ น้ำพริกเกลืออะไรอย่างเงี้ย จะพอดีกินแซ่บ อันนี้เอามาได้ตั้งแต่ วันจันทร์มื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์ หกมื้อแล้วจ้ะ เกิดมันสุกคักกว่านี้ เท่านี้หนักกำลังอร่อย สวยเนาะ ทั้งไงทั้งงาม มะม่วงแอปเปิ้ล ถ้ากินตอนดิบๆอยู่นี่จ้ะอืจะบอกว่าความสมนี่สุดยอด สมคักสมแน่ แต่ว่ากินตอนสุกนะ แซ่บ อร่อย เป็นคนที่ไม่กิน มะม่วงแอปเปิ้ลเลย วันนั้นได้ไปกิน อยู่ร้านน้องแพรน้องแพรให้กิน ติดใจ ก็เลยสั่งให้พี่อิวเอามาให้ พี่อิวก็เลยไม่ขายเพื่อนก็เลยเอามาฝาก ขอบคุณนะคะ แซ่บ ยังมือจะไปกินต่ออยู่หลังกล้องนี่ แต่ว่าจะไปกินแต่มะฮวงก่อนแล้วค่อยจะมากินมะม่วงจากแก่เผ็ด อร่อยมากคลิปนี้ต้องขอตัวลาก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า